Look at the stars, look how they shine for you. And everything you do. Yeah, they were all yellow. I came along, I wrote a song for you. And all the things you do. And it was called yellow. So then I took my turn. Oh, what a thing to have done. And it was all yellow. Your skin, oh yeah, your skin and bones turn into something beautiful. And you know, you know I love you so. You know I love you so.
ค่ะทุกคนแล้วตอนนี้นะคะฟอยก็อยู่ที่ Berchtesgaden นะคะ วันนี้จะขอเปิด FOYPAINAI ที่ Berchtesgaden เพราะว่าฟอยจะพาทุกคนไป Ramsau ค่ะ เป็น เอ่อหมู่บ้านหนึ่งที่ famous เหมือนกันใน หมู่คนไทยอะไรเงี้ย ซึ่ง ฟอยก็เคยเห็นในหนังสือเรียนตอนเรียนแบบว่า literature ของภาษาเยอรมันนะคะ ก็คือแบบว่ามีหมู่บ้านเนี้ยเป็นแบบ ในหนังสืออะไรเงี้ยเราก็คืออยากมาเห็นกับตาสักครั้งหนึ่ง วันนี้ก็เลยจะพาทุกคนมาเที่ยวหมู่บ้าน Ramsau กันค่ะ สำหรับการเดินทางมาที่นี่นะคะ เราก็นั่งรถไฟจากมิวนิกเนาะ มาลงที่อ่า Berchtesgaden นะคะทุกคน แต่มันต้องต่อรถ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ว่าเปลี่ยนรถที่ไหนอะไรอย่างงี้อุ๊ยเหมือนรถบัสมาปะ อาจจะมันแปดสี่หนึ่งแต่ถ้าเราจะไป Ramsau นะคะ เราต้องแปดสี่หกค่ะ Ramsau Hintersee นะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนรถบัสแล้ว ซึ่งแบบ เป็นรถบัสทั่วไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรา นั่งบัสคันนี้ไปลงที่เคียเชอร์ ที่ Ramsau กันค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคน Ramsau นะคะ อันนี้คือโบสถ์เนาะ จะบอกว่าไม่มีคนเลยที่สะพานเอามีหนึ่งคู่ไปจูบกันด้วย <laughs> ประมาณคนเดียวไง โอเค เดี๋ยวเราไปเดินดูจุดไฮไลท์กันค่ะ เราข้ามถนนนะคะทุกคน รถมากนั่งบัสมาสิบ สิบสามนาที ก็คือมาลงที่ Ramsau Kirche นะคะ เดี๋ยวไปดู เดี๋ยวถ่ายมุมให้ทุกคนดู และนี่นะคะคือสะพานที่เราจะต้องมาถ่ายนะคะ เพราะว่ามันเป็นไฮไลท์ คือรู้สึกโชคดีมากที่มันมีหิมะ คือเมื่อคืนหิมะตก เราก็คือแบบแอบคาดหวังแหละว่าจะมีหิมะในวันนี้นะคะ เราก็มีจริง โอ้ยเขาถ่ายอยู่ ไม่อยากติดในกล้องเขา ในระหว่างที่เขาถ่ายอะไรอย่างงี้ใช่ปะ ก็จะถ่ายให้เห็น ทุกสิ่งทุกอย่าง ว้ายใกล้แล้ว เดี๋ยวไปดูวิวกันนะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปเดินหามุมน้ำใสเวอร์อืมแดด แดดร้อนเวอร์ เดี๋ยวเรานะคะอ๋อว่าจะนั่งซะหน่อย คือ หิมะ น้ำแข็งนะคะ สวยเวอร์ มีคนมาละ อ่ะทุกคนเรามาคนเดียวแล้วเราก็รู้ว่าเราต้องการตัวช่วยไม่มีใครถ่ายรูปให้ ค่ะทุกคน นี่นะคะทุกคน Ramsau by Berchtesgaden ค่ะ สวยมาก แต่คือแบบ เจ็บคอ โคตรสวยอ่ะ คือเราลงบัสตรงนู้นใช่ป่ะ แล้วเราก็คือแบบว่า เนี่ยเราลงบัสตรงเนี้ย ลงบัสแถวเนี้ย แล้วเราก็เดินมาบนสะพานนะคะทุกคน สวยมาก ก็คือทุกคนสภาพตอนนี้คืออยู่ที่เสาต้นที่มันเป็น กล้องเว็บแคมที่จะเห็นได้ทุก เห็นได้แบบ ชั่วโมงเขาเรียกว่าอะไรยี่สิบสี่ชั่วโมงอะตลอดอะไรเงี้ยเขาติดตั้งไว้ เราต้องเข้าไปในเว็บเขา อยู่ตรงนี้ <laughs> สักพักแหละ แล้วคนก็แบบอ๋อตายแล้วว้ายคุณแม่โทรมา ก็คือเราต้องรอขึ้นรถรอบบ่ายสองห้าสิบหกนะคะ แล้วคือ นักท่องเที่ยวไม่เยอะเลย ตอนแรกคิดว่าแบบคนจะเยอะมากอะไรเงี้ย แต่คือไม่เลยค่ะทุกคน แล้วก็คือแบบว่า เดี๋ยวคงไปเดินเที่ยว ตอนนี้เพิ่งเที่ยง เพิ่งบ่ายโมงกว่าๆนะคะ แล้วอีกหนึ่งชั่วโมงกว่า แต่ว่าอยู่ตรงนี้มานานแล้ว แต่ก็คืออยากได้รูปที่เลิศๆนะคะ เราก็ต้องนิดนึงเนาะ หามุมหยุด เนี่ยค่ะทุกคน อยู่ตรงเนี้ยมาชั่วโมงกว่าแล้ว เพราะว่าวิวคือ โอ้ my god สวยเวอร์ ไม่ไหว โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนมุมมั่งนะคะ นี่ก็คือถือแบกไม้ เลิศมาก โอ้ my god หิมะกำลังละลายนะคะทุกคน เพราะว่าสังเกตได้จาก แบบ บนต้นไม้เห็นปะ มีน้ำหยด เนี่ยค่ะ ปุ๊บ ลองดู โอ้ สวยมาก อันนี้คือสะพานเหรอ โห สีน้ำแบบ ลงไปแช่ได้ไหม สวยจริง นี่คือโบสถ์นะคะ แล้วดูภูเขาหิมะ โอ้ my god มุมนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย คือตั้งกล้องบนสะพานนะคะ แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่น่ารักอะ สวยเวอร์ มาเยอะแล้วนะคะทุกคน ก็ว่าแล้วแบบมีกลิ่นอะไรตุตุตลอดเวลา สรุปกลิ่นผมตัวเอง ไม่ได้สระผมมาสองวันนะคะ สวยมาก เดี๋ยวเราจะเดินแอบแอบกันต่อหามุมถ่ายรูปนะคะ ก็คือจริงๆหิว เดี๋ยวหาที่นั่งแล้วก็ อืม กินอะไรที่พกมา ก็คือไม่ใช่พกมาซื้อมา ขนมปังอะค่ะ เดี๋ยวหาที่นั่ง คือสวยมาก คือในมิวนิกไม่มีหิมะแล้วนะ วันนี้เรามา วันที่ยี่สิบสี่หรือยี่สิบห้ากุมภานะคะ ดูที่นั่ง ทำไงอะ อืม จริงๆแล้วตรงนี้เป็นน้ำตกแน่เลย แต่ว่าหิมะตก โอ้ ใช่ เนี่ยไหลไปตรงนี้นะคะ สวยเวอร์ เดินมาตรงสะพานนึงนะคะ แต่ก็ไม่ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นี่ เลิศนะ เดี๋ยวฟอยจะตั้งกล้องถ่ายตรงนี้นิดนึง แล้วเดี๋ยวก็เข้าไปในโบสถ์ ลองไปดูในโบสถ์กันไม่รู้เขาเปิดหรือเปล่านะคะ ไหนๆมาแล้วอะเนาะ แต่ก็สวยอยู่นะ ทุกคน แล้วตรงนู้นค่ะคือสะพานที่เราถ่ายเมื่อกี้ ตอนนี้แดดดีมาก คือทั้งวีคที่ผ่านมา ฝนตก แต่เสาร์อาทิตย์ แดดดีเวอร์ สวย
Mami, te siento lejos, dime dónde estás. Te quiero chingar, te voy a arrastrar. Déjate llevar, apaga el celular. Si estás conmigo no te va a pasar nada. Solo déjate llevar.
แต่ก่อนที่เราจะไปโบสถ์กันนะคะ ฟอยขอนั่งชาร์จแบตนิดนึง เพราะว่าแบตเหลือ หกเปอร์เซ็นต์ ถ่ายรูปประมาณ แปดหมื่น รูปแล้วเนาะ แล้วก็ขอกินอะไรนิดหน่อยนะคะ เพราะว่ากินอาหารเช้า หัวไปแล้ว กินอาหารเช้าจากแม็กมาแล้วก็จริง แต่ก็ยังหิว เพราะว่านี่มันแบบบ่ายแล้วนะ นี่ก็คือมานั่งแอบนิดนึงเนาะ เดี๋ยวฟอยขออนุญาตกินกันนะคะ ก็คือในมิวนิกอะเนาะไม่มีหิมะแล้ว ก็เห็นคนอันนี้อยู่นะ ว้าย แต่ว่าขอโชว์นิดนึง จริงๆแล้วนะคะ ที่เมือง Berchtesgaden เนี่ย มันมีที่เที่ยวหลายอย่างมาก ก็คือหมายถึงว่ารอบๆเนี้ย มี Ramsau ถูกไหม แล้วก็มี อ่า Königssee แล้วก็มี Hintersee นี่นั่งรถบัสไปสุดสายนะคะ ก็จะเป็น Hintersee แต่ว่าฟอยมาแวะที่ Ramsau เนาะ แล้วก็มีอะไรแมทแมทอะไรสักอย่าง นี่ค่ะ เรานะคะ ก็เลยไปซื้อ magnet ของ Ramsau มานะคะทุกคน ก็คือไปที่ไหนก็จะซื้อ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคืออันนี้ค่ะ อันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไร postcard ส่งไปให้ที่บ้าน ล่าสุดที่ส่งไปนะคะ ส่งไปวันศุกร์ วันพฤหัสคุณแม่ได้แล้ว แค่อาทิตย์เดียวเอง ก็คือเลิศมากค่าส่ง ไม่ได้ซื้อสแตมป์เนาะ ก็คือค่าส่งไปส่งที่แบบ เอาใหม่ ค่าส่งนะคะ postcard ไปส่งแถวบ้านไม่ได้ซื้อสแตมป์ เก้าสิบห้า เซนต์เท่านั้น สี่สิบ บาท อะ ตีไป ช่วงนี้เห็น อ่า ค่าเงินยูโรแพงใช่ป่ะ สามสิบเก้า บาทแล้วเนาะ หนึ่งยูโร ก็คือแบบว่าเก๋เวอร์ อาทิตย์เดียวถึง อยู่กันไกลกันประมาณ แปดพัน โล แต่ก็ยังคิดถึงพ่อกับแม่ แล้วก็คิดถึงน้องอังเปา คิดถึงน้องอังเปา เดี๋ยวแนบรูปพ่อแม่แล้วน้องอังเปาตรงนี้ให้ โอเคค่ะ ได้เวลากินนะคะ ก็คือซื้อเซตอาหารเช้าของ Max มา แต่กินแซนด์วิชไปแล้ว ถ้าถามเรื่องการเดินทางว่าลำบากไหม อืม อืม ก็ สามชั่วโมงครึ่งอะค่ะ จากมิวนิก แต่ถ้าคนมีรถ ขับรถมาเองสองชั่วโมง แต่ ฟอยไม่มีรถต้องใช้รถสาธารณะ นั่งรถจากมิวนิกมาลงไฟ ไฟอะไรไฟอะไรสักอย่าง แล้วก็ ต่อรถจากไฟเป็น เอส สี่ น่าจะ เอส สี่ นะคะ แล้วก็มาลงที่ Berchtesgaden แล้วก็ต่อบัสมาลงที่ Ramsau ค่ะ สวยมาก คือจะเดินเข้าโบสถ์เมื่อกี้ประตูเปิดอยู่แต่นั่งแล้ว เกิดอะไรขึ้นประตูปิด <laughs> ก็ต้องไปเดินเข้าทางข้างหน้านู้นนะคะ เดี๋ยวไปเดินเข้ากันเนาะ โอเคเราจะชาร์จแบตอะไรแป๊บนึงแล้วก็แอบกินอะไรนิดหน่อย เราไปเดินดูโบสถ์นะคะนี่กำแพงโบสถ์ เป็นโบสถ์แบบสมัยเก่าเลยจริงๆ แอบหนาวแต่มีแดด อ๋อ วิวนะคะ แล้วนี่คือโบสถ์เนาะ โอ้ เฮ้ยสวยนะ เออเดินไปดูกันนะคะทุกคนไม่รู้ว่าเข้าโบสถ์ได้ป่ะเนี่ย ไม่ไม่ใช่ว่าที่เข้าไม่ได้เพราะร้อนหรืออะไรนะไม่รู้ว่าเขาเปิดหรือเปล่า ช็อต feel สุด อันนี้ก็คือแบบเป็น สุสานนะคะ ใช่แต่ว่าเราไม่น่าจะเดินเข้าแหละ เดี๋ยวเราลองไปดูทางนี้สิ สัมผัสหิมะในรอบเดือนหนึ่ง ใช่ไหมประมาณเดือน ลูกอย่างเงี้ยมันน่ากินเนาะแต่มันคือลูกอะไรไม่รู้ กินไม่ได้นะคะทุกคน ลูกพีชนะ ข้างบนนู้นก็เป็นสุสานเหมือนกันเนาะ อู้ โอ้ my god ดูซิเข้าได้ไหม เขาไม่เปิด <laughs> เอาไงดีคะ ถ่ายรูปแถวนี้เนาะ สวยอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราถ่ายรูปแถวนี้แล้วก็ ไปเดินแอบแอบแถวสะพานอีกรอบหนึ่งแล้วกัน กันพลาดว่าแบบรูปไม่สวยหรือว่าอะไรอย่างนี้ <sighs> โอเคค่ะทุกคน <laughs>
Mami, te siento lejos, dime dónde estás. Te quiero chingar, te voy a arrastrar. Déjate llevar, apaga el celular. Si estás conmigo no te va a pasar nada. Solo déjate llevar, nena, atenta a la jugada. Que yo quiero contigo y tú quieres conmigo.
Ey, dale, ponte pa' mí, follow me, tú eres life for me. Yo estoy pa' ti, gata, tú estás only. Mándame tu y mueve los cachetes al ritmo de TikTok. Conmigo esa gata se escapó, y en su casa nadie lo notó. Que conmigo la baby esta noche la pasó cabrón. Gata, ponerse en modo avión. Tú mi loca y duro gorrón. Te supones pa' mí, yo por ti me
โอเค สรุปที่เมื่อกี้จะเข้าโบสถ์แล้วบอกว่าเขาปิดมันเข้าไม่ได้ มันเกิดจากการที่ไม่มีแรงเปิดประตูค่ะทุกคน ก็เลยมีคุณพี่ผู้ชายคนนึงเขาเปิดประตูให้แบบน่ารักมากเลยแล้วเขาก็แบบว่ายืนจับประตูให้อะไรอย่างเงี้ย เออ cutie มากนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บตกภาพในเมืองกันอีกสักนิดนึงค่ะทุกคนก่อนที่จะกลับกัน เอานะคะทุกคนจากโบสถ์ตรงนั้นเราก็เดินมา <laughs> สะพานนี้ สะพานนี้อีกแล้วค่ะ ก็คือ คนเห็นฟอยประมาณ สองชั่วโมงได้ละ แล้วก็แบบว่า โอ๊ย อีนี่มันยังไม่ไปอีกเหรอ สุดสะพานนี้อะไรอย่างงี้ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันต่อค่ะ อยากถ่ายรูปเยอะๆ แปดหมื่นล้านรูปไปเลย เพราะว่า อ่ะ แล้วก็เมื่อกี้โทรหาพ่อกับแม่ คุณ คุณพ่อกับคุณแม่แบบว่า เออ ฟอย พาไปหน่อยได้ไหม อยากมามาก ไปไปอ่ะพ่อกับแม่ละค่ะทุกคน เดี๋ยว ถ้ามีตังค์เนาะ เก็บตังค์ก่อน แล้วเดี๋ยวก็จะ พามาเนาะ หรือว่าถูกหวย แต่ไม่เคยเล่นหวยอ่ะ หรือว่าต้องซื้อหวยเยอรมัน <gasps> เอาไปก่อน
Look at the stars, look how they shine for you. And everything you do. Yeah, they were all yellow. I came along,
Stelle.
wrote a song for
Ross Hufschmiede.
โอเคค่ะทุกคนแล้วตอนนี้นะคะฟอยก็นั่งรถบัสจากอ่า Ramsau Kirche มาลงที่ Berchtesgaden นะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปนั่งรถ S ไปลงที่ Freilassing น่าจะ Freilassing นะคะ แล้วก็เดี๋ยวนั่งรถจาก Freilassing ต่อไปมิวนิกค่ะ ก็จะถึงมิวนิกประมาณหกโมงเย็นนะคะทุกคน สามชั่วโมงครึ่งกับการมาและ สามชั่วโมงครึ่งกับการกลับ ถ้าถามว่าคุ้มไหม ฟอยว่าคุ้มนะคะทุกคน เพราะว่ามันสวยมาก แล้วคือวิวดี ถ่ายรูปดี แต่ถ้าคนมีรถก็จะแบบว่าสะดวกกว่านี้หน่อยนะคะ เพราะว่า สองชั่วโมงจากมิวนิกเนาะ ก็ถือว่าโอเคเลิศค่ะ
You know I love you so.
Yeah, yeah, yeah. Ah, yeah. My baby, my Valentine.
และใน อี พี ต่อไปนะคะ เราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวกันที่ทะเลสาบอีกแล้วค่ะ ซึ่งเป็นทะเลสาบที่อยู่ใกล้มิวนิกนะคะ แล้วก็จะพาทุกคนไปดูหมู่บ้านสุด cute ที่เหมือนหมู่บ้านฮาลสตัดในประเทศออสเตรีย แต่ว่าอยู่ในประเทศเยอรมันค่ะ
I want to chop your heart. Never did it back and see. Open up, make I see you. Yeah, my love, one thing, thing. Me make a bad man sing. Oh, ah, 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 ah.